พ่อแม่ยืนยืนใกล้ใกล้ตัวครับยืนใกล้พ่อแม่ยืนใกล้ตัว
อยู่ใกล้ๆนะครับมันเป็นอย่างนั้น
นี่ผมไทย
สองข้างก็ว่าข้างเดียวนะ
นี่ด้วยครับเบาแล้วครับ
หลายวันแล้ว
เหตุเกิดวันอังคาร
สามสามวัน
อืม
แต่วันแรกในโทรศัพท์
ที่อาจารย์นงทรงให้อยู่เลยก็มาประกอบ
ครับ
ณวันแรกเลยเดี๋ยว
ตีครับ
ไม่เป็นเรื่อง
นี่เริ่มเริ่มหายนะครับ
ตอนแรกเขียวขนาดนี้
โอ้โดนตีเดียว
เขียวมาก
นี่นี่นะครับ นี่คือว่าหลายแผลนะหลายที่นะ
ตีหลายคนกันนี่ตีคนเดียว
คน
หกเจ็ดคนครับ
เจอหกคน
อีกคนก็แตก
เลยครับ
ถ้าไม่ต้องเลือกแล้วมันทำ
เวลาผมลงของเซเว่นเขา
เอา
ทำของ ดูวิ
ค่ะ
หกคนครับ
เออแล้วแม่มีการมาแจ้งความไหมคะ
ครับผมทำกับบ้านสองข้อนะครับ
อนะเขาเข้าข้าง
ไปตั้งนานแล้วเหรอ กดตีอ่ะ
เขาเข้าข้างเต็มเลย
เออเข้าไปในพื้นจอ
ยังไงยังไงยังไงทำไมต้องทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ไง
แก้มมาหาเลยนะแก้มมาแบบว่า
แล้วเขาจะทำไงจะรับยังไง
แกหายหน้าไปแล้วพี่แบบว่าประมาเออเนี่ยครูเออทำเกินกว่าเหตุเนาะครูขอโทษผู้ปกครองอย่างเงี้ยเออผมก็จะเออ เออนี่กะเอออภัยเอออย่างนี้หน่อยอันนี้แก้มมาเลยแล้วก็เฮือยามารอเดี๋ยวเนี่ยอยู่หน้าอยู่นั่นกะ
อันนี้ระเวนโทรห้อง
ครับ อันนี้ขอเวลาผมอยู่ด้วย ขอเวลา
มามาที่บ้านก็ได้เนาะ
มา
ทำผิดแล้ว
บ้าน
คนเราทำผิดแล้วยอมรับผิดเขาก็ต้องให้อภัยกัน นี่เขาไม่ยอมมา
อันนี้มันลงมาผมกำวันที่ผมไปห้องของวันที่มานั่งฟังกันเออครูขอโทษนะครูได้ทำ เกินเหตุเกินนี่ไปนะเออผมก็ใจว่าอย่างผมก็ใจห้อนใจห้าอย่างผมก็เออเออไปเออวันหลังวันหน้ามียาแอมเนอร์ยี่ผมก็ว่ายี่ก็ได้อันนี้แกมาเลยแกเงียบเลยแกว่าเนี่ยเหมือนแบบตีมูตีหมา เดี๋ยวนี้ เงียบไปเลยแกมาเลยแกมาว่าอย่างสักอย่างเลย แต่ครับต้นเหตุตอนที่ครูตอนที่ครูตอนที่ครูตีนะครูยังมาหาผมบ้าน
จะให้ไปถาม
ว่าเออครูจำจันก็หู้ผอก็หู้
ครูประจำชั้นนี่กำแขนลูกสาวไปที่ห้องผอแล้วผอบอกอืมแค่เนี้ย
แล้วผอยังมาแมลง แมลงแกยังมาหาผมบ้าน
เรียกไป
คำเดียว
อันนี้ เงียบไปเลย แล้วผมไปหาที่โรงเรียนแหมตอนเจ้าแปดโมงเจอเจอครูสอนนิสศาสตร์แต่ว่ามาหามาพบมาปะ
ไปเจอ
อ่าอูกับผอเรียบร้อยละในหินแมลงจะมาก็มา ผมก็รอ เจ้าวันนี้แต่เจ้านี่ผมเดือดร้อนผมว่า จะมาขอโทษผม ตอนเย็นผมว่าผมต้องมาละ คือว่ามันหมดหมดหมดความนี่กันละ มั่นใจละ
ขอโทษตั้งแต่วันแรกๆกับยัง
ครับตอนแรกๆตอนไฟมันห้อนตัวมันมาตอนนี้ผมไปแย่ไฟขึ้นมาเห็นตัวมันจะมาละเอาละ ยิงหัวผมจะป้านักข่าวอย่างมานี่เอาละเริ่มละกระวนกระวายละ